เนย นี่เรามาปั่นเรือใช่ไหมตรงกลางแม่น้ำเลยนะเนี่ย ดูดิ โอ้โห น้ำใสมาก น้ำใสมาก นู่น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  นี่เราปั่นปั่นยังไงเราปั่นยังไงปั่นอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ เป็นไงตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมลูก แรงไหม ไม่ดูโอ้โห น้ำใสมากเลยอะ ดูมีเป็ดด้วยอ่ะ ดู นู่น โอ้ยดูดิเลย เราขึ้นได้แค่คนเดียวเนาะใช่ไหม อันตรายนะบางที ต้องระวังนะ โอเคป่ะ อ่ะ เนยเนยเนยถ่ายนะเนยจับดีจับแน่นๆนะจับแน่นๆเอาถ่ายนู่น นิว
อืม
อ่า จับนิ่งๆไว้เออเดี๋ยวพ่อปั่นให้ก็ได้ เอาขาลงก็ได้ โอเค ปั่นเรือ โอเคนู่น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 
แล้ววิ่งมานู่นแล้ว
นิวอะเห็นไหมตรงนู้นตรงนู้นเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน ต้องไปตรงนู้นไปไปรอตรงนู้น อ่าโน่นถ่ายถ่ายนิวถ่ายนิว นู่นทางนู้น เห็นไหมเห็นนิวไหม
เห็น
เออเห็นนิวไหมเนี่ยถ่ายบรรยากาศทางนู้นเลยทางอากาศทางนู้นเห็นไหม พระอาทิตย์ ตกเห็นไหม พระอาทิตย์เยอะเห็นไหมล่ะ อือหือ อ๋อนี่ถอยหลังอันนี้ถอยหลัง โอเคกด
พี่เปลี่ยน
ตอนนี้ปลาคายเป็นตอนนี้นะตาคิมกับ คิมกับ นิวใช่ไหม ชอบไหมสนุกไหม
พ่อ
ดีไหม สนุกไหม ดูบรรยากาศเห็นไหมโอ้โหดู นู่น
น้ำตก
มีน้ำตกด้วยไปตรงน้ำตกไหม
อะไร
ไปตรงน้ำตกไหมเออช้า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 นั่งเฉยเฉยนั่งเฉย
ต้องเฉย
ดูโอ้ ดูดิ ดูดิโอ้ยมีเป็ดอันใหญ่เลยอ่ะไม่ไม่มีคนเล่นเลยเหรอ เห็นเป็ดไหม
เห็น
นั่นน่ะ น่ะเป็ดอันใหญ่นั่นน่ะ
ไปตรงน้ำตก
เออไปน้ำตกเออชอบไหมโอ้โหชอบกันใหญ่ตอนนี้เราอยู่กลางน้ำเลยใช่ป่ะ กลางน้ำโอ้โหดูดิ กลางน้ำ
น้ำรั่วไม่รู้ด้วยนะ
รู้ไหมฮะ
นี่
กลัวไหมฮะนิว กลัวป่ะนิว
นิดหน่อย
ฮะ
นิดหน่อย
กลัวไหม เดี๋ยวปั่นรอบนี้ก็กลับบ้านนะลูกนะ นี่น้ำตก โอ้โหย เอ่อคิมบังคับอะคิมบังคับอะคิมบังคับซ้าย ขวา ซ้าย ขวา หน้าหลังโอเค ไป
ทางทางซ้าย
ทีมชอบใหญ่เลย โอเคไปทางนู้นน่ะเดี๋ยวไปทางแม่หน่อยเห็นไหมน่ะถ้าแม่เขามานั่งอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
ยึดครับ
โอ้เอาฝึกขับฝึกขับ โอเค อ่ะให้คิมอ่าให้คิมบังคับบ้างอ่ะคิมบังคับซ้าย ขวา ซ้ายชนแล้วชนแล้วก็หลบหลบโอ้โหย หลบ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 โอ
ลงไป้
ยอ๋อเกือบเนี่ยเดี๋ยวเกือบชนน้ำพุเนี่ย โอ้ยคิม เกือบไปอ่ะ เกือบไปเนี่ยน้ำพุใหญ่อ่ะ
เอ้ย
โอ้โห เพื่อนๆมาได้นะ นครปฐม น้ำพุ โอ้โหชอบกันใหญ่ ให้นิวบังคับบ้างนิวบังคับอ่านิวบังคับซ้าย ขวานิว นิวบังคับเร็ว นิวบังคับ ซ้ายขวา ซ้ายโอ้โหน้ำพุน้ำพุ โอ้ย หลบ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 น้ำพุเร็วหลบน้ำพุเร็ว เปียกแล้วเปียกแล้ว เปียกแล้ว เปียกแล้วน้ำพุเปียกแล้ว นิวคิมวันนี้ชอบไหมลูกพามาเที่ยวนะ
ชอบมากเลย
อ่าตั้งใจเรียนนะ โอเคโอเคเดี๋ยวเนาะเราเหนื่อยแล้วเนาะเดี๋ยวเราขึ้นฝั่งดีกว่านะเดี๋ยวเราขับขึ้นฝั่งดีกว่าพี่เนยเขารออยู่เนาะโอเคไหม
ไปบ้านบอม ไปบ้าน
เร็วๆมีอีกคันหนึ่งนะพี่ พี่เขามาแล้วนะเห็นไหม พี่มาอีกคันหนึ่งเห็นไหม เร็ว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 โอ้ยเดี๋ยวชนพี่เขานะหักหลบเร็วชนเดี๋ยวชนพี่เขา ดูพี่เขาเห็นไหมหักหลบหักหลบ หักหลบเร็วหักหลบ หักหลบ <laughs> หักหลบเลยหักหลบ เร็ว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  เร็วคิม bye bye เพื่อนก่อน bye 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 เพื่อน bye bye
ชวนน้ำพุแล้ว
เออชนน้ำพุอีกแล้วชนน้ำพุอีกแล้ว ชนอีกแล้วน้ำพุ ชนน้ำพุอีกแล้วเนี่ย น้ำพุเปียกอีกแล้ว น้ำพุอีกแล้วชนน้ำพุอีกแล้ว เออ เกือบชนน้ำพุ ชนน้ำพุเปียกเปียกเปียกแล้วเปียก เปียกแล้วเปียก โอเค พอใจยัง ฮะ โอเคยัง
เออ อยาก
เปียกไหมเปียกเลยป่ะนู่นน้ำพุ น้ำพุไปไปหาแม่ดีกว่านะเราแค่ที่พอแล้วนะลูกนะไปขึ้นฝั่งดีกว่า
ไปบ้านลมไปบ้านลม
ไปขึ้นฝั่งดีกว่านู่นนู่นพี่เนยพี่นิว พี่เนยโอเคตอนนี้ก็ เล่นเรือเป็ดออกมาแล้วตอนนี้เราก็กลับแล้วเนาะ ถึงเวลากลับแล้วเนาะ
ไปบ้านลมมา
ไปบ้านล่มต่อใช่ไหมหรือไง
ไปบ้านลม
เนี่ย เนี่ยดูดูดูโฟมดิ ดูดิ ดูโฟมดิ
มาจังเลย
มาถ่ายรูปก่อนยืนยืนยืนทีมนิว ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนแล้วนะนิวคีแล้ว คิม สวยมากเลย โอ้โห คิม นิวคิม นิว โอ้โหชอบเป็นใหญ่ อ้าวทำไม ทำไมอย่างเงี้ยล่ะ <laughs> ไปเล่นตรงนี้ก่อนสักแป๊บนึง โอเค เออชอบกันใหญ่เลยเด็กๆอ่ะ กำลังจะกลับไม่ได้กลับแล้วเนี่ยคราวนี้ ชอบกันใหญ่โน่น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  คิม ไม่ได้กลับแล้วตอนนี้ <laughs> นิว คิม ไม่ได้กลับแล้วคราวนี้ ชอบกันใหญ่เลยเด็กๆ
Your Christmases be
ชอบเดี๋ยวนิว <laughs> ไม่ได้กลับแล้วคราวนี้ <laughs> โอเคงั้นปิดคลิปก่อนเร็วปิดคลิปก่อนนิวเนยคิมปิดคลิปก่อนบ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบายก่อน คิมเก็บบ๊ายบายก่อนเลยบ๊ายบาย โอเคไหมวันนี้ เนยนิวคิมโอ้ได้อะไรมันมาเนี่ยได้อะไรมาเนี่ย ฟองอะไรอ่ะ ฮะลูก
ฟอง
ฮะ ไหนฟองหิมะเหรอ ฮะ ฟองหิมะเหรอ โอ้ โอเคปิดคลิปก่อนบ๊ายบายกันแล้ว บ๊ายบายคิมบ๊ายบาย